ทุกคน CEO เขา จะทำปฏิทินร่วมกัน นี่พอพูดถึงCEO ฉัตรนภานี่ พูดไปยิ้มไปเขินๆไปอะไรก่อน ล่าสุดจะ ทำปฏิทินร่วมกันนะจ๊ะ ปฏิทินคู่จะ collab กันจ้า คือแบบว่า รอ CF ไปเลยจ้า รอ CF ไปเลยนะ แต่เอ็นดู เวลาพูดถึงปายดูหน้านางอะทุกคน ดูเขินๆ ขนาดยังไม่ได้คุยอะไรนะเนี่ย ผมว่าคุยแล้ว แต่ทำเป็นแบบ เหมือนเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำหรอก ก็รอดูว่าจะยังไง รอดูซิ พอพูดถึงปายจะดูเขินๆนะนางนะ ทำเป็นบอก ก็ โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไง มันพูดยากมันพูดยาก ทำไปเถอะ ทำอะไรมาเขาซื้อหมดเลยจ้ะ ถ้านุกปายอ่ะ จะทำปฏิทินร่วมกันของริสต่างหาก ของทาง CEO ไปต่างหาก แล้วก็มาคู่อีกต่างหากนะจ๊ะ ใครจะซื้อคู่ ใครจะซื้อเดี่ยวก็ซื้อไป จัดไป
หอมใช่ครับนุกก็เลยไม่ได้ใส่เยอะนุกไม่ได้ใส่เยอะนะครับน้ำหอมก็ใส่เพราะมันมีกลิ่นนิดๆก็รับรองว่าถ้าเกิดคนที่ใช้ก็น่าจะชอบนะเพราะว่านุกอิงตัวนุกเป็นคนที่แพ้ครีมง่ายมาก ง่ายๆแพ้ง่ายมากนุกเชื่อไหมว่านุกใช้ cleansing แต่ก่อนนุกใช้ cleansing นีเวียนั่นนี่ตอนนี้นุกได้มาใช้ cleansing เป็น baby อะไรวะเรียกว่า baby ไมหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ oil อ่ะ นั่นแหละ นุกใช้ตัวนั้น ใช้ตัวอื่นไม่ได้แพ้ง่ายมากนะครับก็สำหรับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับครีมก็จะมีนี่แหละ เซรั่มครีมบำรุงครีมกันแดดแล้วก็ครีมทาผิว มี4ตัวนะครับฝากด้วยในปีหน้าแน่นอนนะครับผม นะครับน่าจะประมาณ กุมภานะฮะแต่ว่ามกราที่จะมีออกมานะฮะก็จะเป็นปฏิทินนะครับปฏิทิน อย่างที่นุ๊กบอกไปก็เป็นปฏิทินของนุ๊กนะครับ แต่เนี้ยนุ๊กต้องบอกก่อนว่านุ๊กยังไม่ได้พูดนุ๊กยังไม่ได้ถามปายเลยนะฮะที่นุ๊กคิดไว้ไงว่านุ๊กอยากจะ collab กับทาง cnp เพราะว่ามันเป็นการเปิดบริษัทปีแรกไง เริ่มปีแรกเริ่มเดือนแรกขอบคุณรถไฟจากแม่วันครับสวัสดีครับแม่วัน รอไปนะแม่วัน ก็เป็นการ อยากจะ collab ก็ปฏิทินเดี่ยวนุกก็ทำไปปฏิทินไปนุกก็ทำไปก็ทำไปแต่ปฏิทินคู่อยากจะ collab กันสักเป็นปีแรกไงเดี๋ยวนุกจะคุยกับปายวันนี้แหละนะครับ อย่าไปกดดันนะ <laughs> พูดในไลฟ์สดแล้วนะ นะครับก็ แล้วก็อันนี้คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เครื่องสำอางเวชสำอางนะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า เอาตามตัวเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณแม่หนิงครับจะมีนุกจะทำเป็น ชุดนอน ทำไมถึงทำชุดนอนรู้ป่ะ ตอนนี้ ก็ได้แบบมาเรียบร้อยแล้วอยากรู้แล้วว่านุกเลือกมาแล้วว่าจะเอาแบบไหนแต่ตอนนี้นุกหาโรงงานที่ดีที่สุดในการ ไม่ใช่โรงงานจะหาทั้งผ้าทั้งโรงงานที่ดีที่สุดแล้วก็ เนื้อผ้าที่นุก ใส่แล้วรู้สึกสบายทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าทุกคนจะใส่แล้วสบายไหมเพราะว่านุกเป็นคนที่ชอบ การใส่เสื้อผ้าการใช้ครีมหรืออะไรต่างๆนานานุกเป็นคนที่ง่ายๆใส่เสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าสบายๆเสื้อผ้าหนาๆนุกไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็ชุดนอนก็ฝากด้วยนะครับเป็นชุดนอนก็ชุดนอน ของริทนะครับ เป็นแบรนด์ริทนะครับผม จำไว้เลยนะทุกคนนะแบรนด์ริทนี่ริททำไมถึงชื่อริท ไม่ใช่อลิสนะไม่ใช่อลิสแต่อย่างใด แบรนด์ริทก็คือคำว่าริทนี่ก็คือคำว่ารวย โจทย์นุกก็คือทำไมถึง อยาก มีบริษัททำไมถึงอยาก ทำแบรนด์ทำไมถึงอยาก เป็นบอสทำไมถึงอยาก ทำในตรงนี้ก็เอาตามตัวเลยครับผมอันดับแรกคือหนึ่งคือความสุข หนึ่งคือความสุขสองคืออยากให้ FC ใช้ในสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราเลือกมาแล้ว สามคือริท R I โอ้ย นั่นแหละริทนั่นแหละ มันมาจากคำว่ารวยนะครับ ริทมันมาจากคำว่ารวยนะครับก็จะมีชุดนอนนะครับชุดนอนที่ทุกคนก็จะได้อยู่กับนุกธนดลทั้งคืนเลย นะครับจะเป็นแบรนด์ริทเลยนะครับผมชุดนอนนะครับและต่อจาก นี้หรือว่าวันที่นุก เสร็จสมบูรณ์ในการทำชุดนอน นุกจะใส่ชุดนอนแค่แบรนด์ริทเท่านั้น เป็นไงล่ะปังเวอร์ไหมจ๊ะ ชุดนอนนุกจะมีแค่แบรนด์ริทเท่านั้น <coughs> ชุดนอนจะไม่ใส่ชุดอื่นนอนเฉพาะแบรนด์ริท ไม่ซักก็จะนอนก็จะใส่แบรนด์ริทนี่ถึงแม้คุณนอนอยู่กับสามีคุณ คุณก็จะคิดว่า นุกธนดลก็มานอนด้วยเป็น3คนนี่ ก็รอดูนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง กำลังทดลองกำลังทำนะครับผมอยากให้มันได้ดีที่สุดแล้วก็จะเป็นเสื้อ จากชุดนอนก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับไม่เชิงเสื้อกันหนาวฮะไม่เชิงเสื้อกันหนาวจะเป็นเสื้อแบบคล้ายๆเสื้อยืดนี่แหละ แต่จะเป็นแขนยาว ของแบรนด์ริทนะครับผม แล้วก็เป็นเสื้อยืด นี่ นะครับ ฝากด้วยนะทุกคนฝากด้วยนะ เตรียมรอสั่งเลยครับมีคนละชุดไว้ก็ยังดี เดี๋ยวไม่แน่นะถ้านุกได้มาแล้วนุกอาจจะใส่ขึ้นเวทีก็ได้นะคอนเสิร์ตหนึ่งนุกจะใส่ชุดนอนนี่แหละขึ้นไปเล่นบนเวที ทำไมถึงทำแขนยาวเพราะว่าแขนยาวมันก็ เอาไว้ทุกคนใส่ในช่วงหน้าหนาวเพราะว่าเราก็มี plan ที่จะปล่อยจะเปิดสั่งจองหรือเปิดขายก็ช่วงมกรา นะครับเสื้อ ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับผมเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ใช้นะเอาเดี๋ยวแป๊บนึง ปรับไปนี่ก่อน ปรับสายกีตาร์ปั๊บ ก็จะมีประมาณนี้นะแบนริฟ แล้วก็ จะมีมาเรื่อยๆแต่ว่าประมาณนี้ก่อนที่ นุกบอกว่านุกกำลังทำนะฮะ อะไรวะ ตกลง อย่างน้อยบัน แม่งบัน ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ